อันนี้ก็มาช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุด ของของแบรนด์นี้นะ มีทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือรบ ปุ๋ยผักมีของ มีทุกอย่างเลย มีผักมีเม็ด พืชพันธุ์มีอาหาร หมาอะไร เกี่ยวกับ garden อันทางเนี้ย garden ครัวเรือน ไม้ก่อสร้าง เก้าอี้อะไรสารพัด <laughs> นี่ก็เก้าอี้ เก้าอี้ทะเล <laughs> เก้าอี้อาบแดด มี สารพัดทุกอย่างนะคะ เราก็จะมาซื้ออ่า มูลไก่ กับปุ๋ย ไป อันนี้มันไม่เท่ากันเด็ดเลย ขาเก้าอี้ไม่เท่ากันไป Come on come have a look garden เหมือนเขาเปิดแอร์ แต่ก่อนไม่มีแอร์นะ แต่มาแรกๆ หรือว่าเขามีแต่ว่า เรามาแต่หน้าร้อนก็ไม่รู้ เรามาแต่หน้าหนาวก็ไม่รู้ เขา ไม่ได้ เปิดแอร์ไง สวยงาม นี่เป็น พวกของหัวหัว กระเทียมหัวกระเทียมก็มี
Forgot take cash.
ไม้มงคล คล้าอะไรก็มีนะ โอ้ ว่านมรกตเจ็ดสิบเก้าดอลลาร์ มันใหญ่มากนะ อยากได้ อ๋อ อันนี้ Jungle อันนี้เจ็ดสิบห้าดอลลาร์ ใหญ่มากเลยดูดิ ต้นใหญ่มาก เจ็ดสิบเก้า โอ้โห อัน อันนี้เขาไม่ต้องรดน้ำเลยนะ ไม่ต้องรดเลย ถ้า ถ้ารดน้ำมันก็จะต้นไม่อวบนะ เขาชอบแบบไม่รดน้ำ เรา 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 เราลองซื้อไปแล้ว เราไปรดน้ำแล้วมัน มันตาย แต่ว่าต้นไม่รดน้ำอ่ะอวบ แล้วเวลาเปลี่ยนกระถางอ่ะไม่ต้องรดน้ำ เอาแค่ดินแฉะๆนะ เอาใส่ลงไปเลย อ๋อ อันนี้ด่างก็มี คล้านี่เยอะ ตอนแรกเราก็อยากได้อยู่คล้า แต่ว่า เอาไปแล้วมันตาย อืม สิบสองดอลลาร์นี่ สิบสามดอลลาร์ เอาไปแล้วมันตาย อยู่กับเขาไม่เป็นไร แต่อยู่กับเราตาย นี่ไง มีเกือบจะทุกคล้านะดูดิ ใบอัน อันนี้ก็มี อันนี้แพงหน่อยนี่ ใบละเอียด ละเอียด ละเอียด ฮะ แวะ อุ้ย อันนี้ต้นใหญ่มาก อันนี้ค้าอะไรคะ ค้ามาเยอะมากเลย
Remember we used to have this?
มันก็ต้นใหญ่มาก ดูดิ ไม่รู้ค้าอะไร ไป Can I and go what and flower outside here? ไป กิมกระเจียมอันนี้ ดอกอะไรเนี่ย สวยงาม You want and you want a jeep? ได้อะ Small jeep over there. คุณนายตื่นสายก็มีนะคะ ได้
What is
อันนี้คุณนายตื่นสาย สิบเจ็ดดอลลาร์ นายตื่นสาย มันกินได้นะ ทำเนี้ย อืม ต้นไม้ ดอกไม้ อันนี้ไงที่สวยๆไง เนี่ย เป็นดอกได้นานนานนะ ดอกได้นานมาก สวย เท่าไหร่ สิบห้าดอลลาร์ โอ้ย คุณนายตื่นสายมา <laughs> ผู้ชายก็มาแต่นี่นกฮูกนี่ เราก็ไม่ได้ซื้อเรา ลืมซื้อไปตอนมีแอปเปิลใน อันนี้แหละลูก เขาอยากได้ให้แม่ดูนี่ก่อนมาทำเฮียโอ้กะหล่ำคอลิฟดาวเรือง อยากได้องุ่นเด้
Yeah.
องุ่นเท่าไหร่เนี่ยองุ่นสิบห้าดอลลาร์
Mm, I don't know, maybe everybody got washed
ซื้อ องุ่นก่อน องุ่นดำครับ ไปเสื้อองุ่น อันนี้ เคลนี่
Oh,
แบบใบหยิกไม่ใบหยิก
lettuce. How big does that grow?
ทำไม
Mm? One or two pieces.
พริกก็เยอะๆนะ
Look at that. I'm gonna pick a piece and eat it right now.
แต่เรา อันนี้
Oh. <laughs>
บลูเบอร์รี่
Charlie, come and try some lettuce. That's freaking amazing. Come here. Where are you? Wow.
Thai basil เราซื้อแล้วปลูกโตแล้วโตแล้ว
Imagine when you were working.
หานกฮูกอ่ะไว้แบบว่า
Yeah. Mm. Come back.
อ่า ให้แฟนมันซื้อไปให้ไงตอนที่
How big do they go? Oh, like a dollar.
ที่อ่าแอปเปิลมันเป็นลูกอ่ะ
I don't like full sun, part shade.
เอาไปไล่แอปเปิลเอาไปไล่
That'd be nice.
เอาไปไล่นกไง เคล
Oh, I don't know what to buy.
ปลูกแล้วก็ไม่กินเรางงเหมือนกัน
I'm not getting nothing.
Bok choy นี่ปลูก bok choy มันต้องปลูก หน้าหนาวไง
I'm not going anywhere.
bok choy ปลูกหน้านี้มันใช้น้ำเยอะ
Strawberries for
Greek basil
honey.
ของเรากำลังโต
Um, I don't know, I don't know if I really feel like cauliflower.
cauliflower มันต้องหน้าหนาว
Ah, hop off the dirt bag.
อุ้ย ได้องุ่นต้นหนึ่งแล้วลูกไป
I don't know if I really.
this way
Huh? Stop.
อุ้ยดอกไม้ ดอกไม้โรยแล้วค่ะ ดอกไม้โรย ดอก ดอกเอลาเวนเดอร์ก็โรย ลาเวนเดอร์โรยแล้ว เป็นไม้ หกดอลลาร์ เป็นไม้ที่ต้องการน้ำเยอะไง แต่ว่าตอนเล็กๆนะ แต่แต่โตแล้วไม่ต้องการ เดี๋ยวทำทำบลูกดิ เว้ย ต้นไม้เยอะอ่า ไปเยอะเหมือนกัน เราก็เบอร์เบอร์นอน ตีสี่เมื่อคืน <laughs> เบอร์เบอร์ นั่งรถก็จะหลับเลย โอ้อันนี้ นี่ฝรั่งกลัวว่าพะนะ เอากันกี่เท่าไหร่ ชอบ กินฝรั่งค่ะ สิบเก้าดอลลาร์ ฝรั่ง พันอะไรของเขาไม่รู้ เฮ้ย ไป เอาต้นไหนสวย เอาต้นโตๆนี่ค่ะ ไป โก พันแปลกดี แอปเปิลอะไรเขาก็ มีลูกพร้อมเลยนะ ไป go see daddy this way โอเค อันนี้ก็เป็นไม้เลื้อยที่เป็นดอกพวงพวงนี่ไง เนี่ย เวสเตอร่า วิสเตอร่าสวยสวยมากสวย เวลาเป็นดอกก็จะมีแต่ดอกไม่มีไม่มีใบเลย สวยมากบ้านไหนมีนี่แบบเป็นซุ้มทำซุ้มขึ้นแล้วเอาต้นนี้ให้มันเป็นเลื้อยไปแบบ แล้วเขาเป็นดอกได้นานนะหน้าหนาวอ่ะ อ๋อ อันนี้สโนเรามาแล้วสโน ทำไมอยู่กับเขาเขารอดอะอยู่กับเราเรา อันนี้สโนนะต้นสโน ต้นสโน เราซื้อไปแล้วมันไม่รู้ปลูกยังไงมันตาย ฮะ ไป โอเค ไปหาเดินดู นี่ก็สวยอยู่ค่ะ แต่ถ่ายรูปออกมาไม่สวยอันนี้ ไม้แขวนไม้อะไรนี่ เราก็จะเอาแต่ไม้มงคลนะเนาะ ตา ปรือปรือแล้ว อันนี้ สีเลย คุณนายตื่นสาย เก้าดอลลาร์กระถางเล็กคุณนายตื่นสาย ไปเข้ามา you go see you toy playground มา เยเบล่าก็สวย เออ เฮีย ไม่ พวกแขวนพวกอะไรนี่นะสวย หญ้า ดูอันนี้เขาเรียกกระบองเพชร พวกแคคแคคตัส บอนไซแคคตัส ขนาดกระบองเพชรยังปลูกตายเลย <laughs> โอเค ข้างใน พาลูกไปเล่นของเล่นก่อน